ในปัจจุบันโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเราอย่างมาก โดยถือว่าเป็นปัจจัย ห้า เลยทีเดียว ซึ่งผมจะนำเสนอพฤติกรรมเสี่ยงบนโลกโซเชียลที่อาจทำให้คุณเข้าคุกแบบไม่รู้ตัว นำ ไอ ดี และพาสเวิร์ดของผู้อื่นไปใช้งานโดยที่เจ้าของไม่อนุญาต จำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่งอีเมลลูกโซ่ หรือข้อความไปรบกวนผู้อื่น โดยปกปิดที่มา ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เอารูปของผู้อื่นไปแชร์ ทำให้ผู้อื่นเสียหาย เกิดการอับอาย จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โพสต์ข้อความด่า หรือจงใจกล่าวหาใส่ร้ายผู้อื่น จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แชร์สื่อลามก หรือสื่อให้เห็นถึงเนื้อหนังใต้ร่มผ้า จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รู้พฤติกรรมเสี่ยง หลีกเลี่ยงเข้านอนคุก